สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของรัฐบาลไทยประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า นะคะ ตัวเด่นก็มี สาม กับ หก เนาะ ก็ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 หก สาม แปด หก ก็ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก แปด สามตัวก็ สาม หก ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด หก ศูนย์ สาม หก แปด สาม หนึ่ง แปด ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆเด้อ ถูกสามตัวตรงๆเนาะ เลขมันดังเยอะรัฐบาลไทยอ่ะ บ้านก็เยอะ ก็ลองนำไปพิจารณากับอาจารย์ท่านอื่นดูเด้อ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ ก็ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ สามอย่าลืมกลับ สามศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามสามหนึ่ง นะคะ เลขนี้ให้ไปกลับนะคะ หกศูนย์ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหก หกสามสามหก หกแปดแปดหก เนาะ อย่าลืมไปกลับบนล่าง สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ